สวัสดีจ้ะเพื่อนๆวันนี้ยายพินจะพามาทำ กับข้าวเหนือนะจ๊ะ จอผักปังจ้ะ เดี๋ยวเพื่อนๆยายพินจะน้อยใจเนาะว่า ยายพินทำแต่กับข้าวอีสาน กับข้าวเหนือไม่เคยทำเลยกับข้าวอีสานแกงใต้ยายพินก็แกงไอ้นี่เป็นนะ แกงแกงส้มแกงเหลืองอะ แกงเหลืองแกง แกงเหลืองแกงไตปลาเป็นนะแกงใต้อะมานี่นี่ยายพินจะมาแกงไอ้นี่แกงเหนือเนาะกะปิใส่ไปก่อนนะจ๊ะ ไอ้นี่เครื่องแกงยายพินสูตรอื่นเขาใช้ตะไคร้นะ ตะไคร้หอมกระเทียมแต่นี้ยายพิน ชอบกระชายมากกว่าจ้ะเดี๋ยวขอตำก่อนเนาะ ตำให้ละเอียดก่อนเนาะ ขอเวลาตำแป๊บหนึ่งนะจ๊ะนะจ๊ะ หลังจากตำละเอียดนะสูตรอื่นก็ใช้ กระชายกับหอมกระเทียมนะแต่ยายพินว่าเอ้ยตะไคร้กับหอมกระเทียมแต่ยายพินชอบกระชายจ้ะเพราะมันไล่ลมได้ จ้ะ แต่วันนี้ยายพินไม่มีแหนมหมูหรอกนะ แหนมหมูยายพินไม่มีเนาะยายพินมีแต่ปลาส้มฟักอะจ้ะ ปลาส้มก้อนที่ยายพินมีอยู่อะเนาะ ยายพินมีปลาส้มก้อนที่ว่ายายพินซื้อมาทอดกินแล้วนั้นนะมันเหลืออยู่เนาะ ยายพินก็ใส่ไปเลยนะ แต่อันนี้ปลาส้มเนี่ยยายพินทอดไอ้ปิ้งก่อนนะ ปิ้งพอสุกนะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะขาอ้าวลืมบอกไปว่าใส่ซุปไก่ก้อนไปครึ่งก้อนนะ ใส่ซุปไก่ก้อนไปครึ่งก้อนแกงเอ๊ะแปลกเนาะ แกงผักแกงปลาแต่ใส่ซุปไก่ นี่ก็ตั้งเคี่ยวไว้รอเดือดแป๊บนึงเนาะ เออเออเออ ช่วงนี้ผักปังมันเยอะจ้ะ ปิ้งย่างไว้พอสุกผสมใส่ไปหน่อยเดียวไม่มากเท่าไหร่หรอก แต่ว่าปกติก็ต้องใช้แหนมนะจ๊ะแหนมเปรี้ยวๆนะ อันนี้จ้ะช่วงนี้ผักปังเขาออกดอกเยอะมากเลย มะเขือเทศ อย่าเป็นใส่มะเขือเทศไปก่อนต้องมะเขือเทศต้องเคี่ยวๆถึงจะอร่อย ถามว่าทุกทีทำไมยายพินทำกับข้าวเยอะแยะทำไมวันนี้ทำไมทำน้อยเพราะว่าอันนี้ไม่มีใครกินกับยายพินจ้ะยายพินกินเป็นคนเดียว เพราะว่าเมื่อก่อนนี้ยายพินทำงานอยู่โรงงานซีพีอ่ะจะมีเพื่อนเยอะมากจ้ะมีทุกภาคจ้ะ มียันประเทศกัมพูชาน่ะจ้ะยันคนกัมพูชาน่ะนะ เดี๋ยวเคี่ยวก่อนเนาะรอน้ำเดือดเนาะ เราจะได้ความเปรี้ยวจาก แหนมก็ได้ความเค็มจากกะปิกับแหนมน้ำปลาไม่ต้องเติมนะจ๊ะแล้วเราใส่ซุปไก่ลงไปด้วย หรือจะใส่แทะปลาร้าแทนกะปิก็ได้จ้ะ อันนี้ ยายพินขอบอกว่า ต้องรสชาติไม่จัดนะไม่เผ็ดจัดเค็มจัดเปรี้ยวจัดนะเพราะว่าจะเป็นกับข้าวที่ว่าเรากิน กินผักเยอะๆกินข้าวน้อยๆอะจ้ะ ขอชิมน้ำก่อนนะ ปลาส้มนี่ยายพินต้มไอ้ปิ้งแล้วนะ กลัวมันจะคาวจ้ะเคยใช้แต่แหนมวันนี้ไม่มีแหนมก็เลยใช้ปลาส้มก้อนใส่ไป อ่อนเค็มหน่อย อ่อนเค็มหน่อยต้องเติมน้ำปลาสักนิดนึงเนาะ น้ำหอมๆแล้ว แต่ตามสูตรเขาไม่ใส่กระชายนะจ๊ะตามสูตรใช้แต่ตะไคร้กับกระเทียม หัวหอมแต่ว่ายายพินว่าถ้าใส่กระชายแล้วมันจะช่วยให้ ช่วงนี้อากาศหนาวๆทำให้คนเป็นหวัดจ้ะ แล้วเติมกระชายลงไปจะด้วยมันจะช่วยไล่ลมด้วย ก็เลยใส่ไปหน่อยหนึ่งผิดสูตรหน่อยนะจ๊ะ เมื่อกี้ยายพินดูช่อง ช่องอะไรนะ จำชื่อแม่ช่องแม่นอมหรือเปล่าเนี่ย เห็นแล้วนอนดูแล้วอู้นึกอร่อยก็เลยอ่ะเรามีปลาส้มอยู่นี่นะ ทำกินสักถ้วยหนึ่งคนเดียว เขาบอกว่า ทำแล้วเหลือมันจะไม่ค่อยอร่อยนะเราต้องทำกินมื้อเดียวอะจ้ะถ้าเราเหลือแล้วน้ำมันจะเป็นเมือกเมือกเลือกเลือกอะจ้ะผักปังอะ อืม ได้รสชาติอะเผ็ดไปหน่อยไอ้ไฟยีพินมันดับแล้วเนี่ยเอ้ยเป็นไรไฟดับแล้วเนี่ย เอาเวลาแป๊บนะจ๊ะ เดี๋ยวคลายคลิปก่อนนะอย่าเพิ่งบ่น นะจ๊ะนี่จ้ะ ผักปัง น้ำเดือดๆใส่ผักปังลงไปเลยจ้ะ อย่าเคี่ยวนานนะใส่ผักปังลงไปแล้วเนี่ย เพราะว่าถ้าเคี่ยวนานแล้วมันจะเป็นเลือกจ้ะ ขอบอกว่าอร่อยจริงยายพินขอบอกยายพิน confirm เพราะยายพินชอบกิน ถ้าใส่แหนมหมูมันจะนัวกันนี่จ้ะ พริกแกงไม่ต้องตำให้ละเอียดนะจ๊ะแค่พอแตกๆพอยายพินใส่น้ำเยอะไปหน่อยนะเนี่ย น้ำใส่ไปหน่อย อืม ได้การละแค่นี้นะจ๊ะ สดน้ำหวบๆอร่อยละแค่นี้ก็เสร็จพิธีแล้วจ้ะกินได้แล้วจอผักปัง ใครจะกินตักเอาเลยนะจ๊ะอย่าพินไม่หวงจ้ะ เพราะจะกินกินคนเดียวสองมื้อก็พอแล้วเนี่ยแค่นี้ ต้องใช้แหนมหมูจ้ะถึงจะอร่อยแต่แหนมปลาก็ใช้ได้จ้ะแต่ยายพินใส่ไม่มากหรอกนะ เพราะว่าโรคที่ยายพินเป็นเขาไม่ค่อยให้กินหลักอันเนี้ยแต่ถ้าไม่ใส่เลยมันก็ไม่มีได้รสชาติจ้ะ ยังไงก็ขอจบคลิปนี้ไว้แค่นี้นะจ๊ะจอผักปังจ้ะ แซ่บอีหลี เพื่อนเพื่อนแฟนคลับทางเหนือจะโอ้ยายพินทำกินแต่กับข้าวอีสานกับข้าวใต้กับข้าวเหนือไม่ยอมลงให้ดูมั่งเลย นี่ ได้ดูกันแล้วนะจ๊ะนะจ๊ะ